ที่วันนี้ได้มาสำรวจพื้นที่ในเรื่องของปราสาทจอมพระนะครับ
เพื่อเรา ปรับปรุงเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะลองเอางบของเราเนี่ยมามามาเอาหินที่เหลือเนี่ยทดลองประกอบดูสักนิดนึง
เพราะปราสาทเก่าแก่นี้เป็นจุด ศูนย์รวมใจของชาวอำเภอจอมพระ
จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งนะครับที่ ของพี่น้องชาวสุรินทร์นะครับจะได้มา เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกแหล่งหนึ่งครับ
แล้วก็เป็น ปราสาทที่ มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่
เบื้องต้นนะครับวันนี้นะครับพี่น้องในชาวอำเภอจอมพระก็ได้มา ต้อนรับนะครับท่านผอ.ของกรมศิลปากรนะครับผอ.สำนัก สิบนะครับของทางโคราชที่วันนี้ได้มาสำรวจพื้นที่ในเรื่องของปราสาทจอมพระนะครับซึ่ง พี่น้องประชาชนชาวอำเภอจอมพระเนี่ยให้ความสนใจเนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งที่ขาดการดูแลมาอย่างยาวนานนะครับ
อยู่ที่วัดนี้มีนะวัดโพมีอันหนึ่ง
อ๋ออ่า นั่นไม่แน่ใจเพราะทางวัดโพเขาจะเป็นครับเป็นจุด
นี่คือ center แล้วนะ
center ที่เขาทำพิธี
ไม่แล้วพระอยู่ตรงนี้เหรอ
เอออยู่
โอ้ตอนหลายพระ
ปราสาท จอมพระเป็นปราสาทเก่าแก่ เราได้ปรับปรุงมาแล้วแต่ว่า ปรับปรุงแล้วก็เขาก็มันไม่สิ้นสุด เราเหลือหินเหลืออะไรเยอะแยะเราก็เลยบอกว่า ไปติดให้ให้ท่านสสคุณากรไปช่วยประสานให้มาวันนี้ก็ท่านผอ.ก็ได้ทางกรมศิลป์ก็ได้ส่งผอ.มา ดูแล้วก็ เพื่อเรา ปรับปรุงเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เป็น ใช่ครับครับตอนนี้ไม่มีแต่ก่อนมีฮะแต่ก่อนมีแต่แค่ บ้านนอกที่ไหนไม่เคย
อะไรเงี้ยเห็นได้อ่านประวัติอยู่ครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้แวะเข้าไป
นี่ยังยัง มีโอกาสเรียนเชิญนะฮะ
ครับผม
มาแสดงที่นั่นก็
จริงๆ
ก็
ได้ไปนำเรียนท่านว่า จริงๆอำเภอจอมพระเนี่ยมี ปราสาทนะครับที่เป็นที่ ของคนจอมพระเนี่ยเขานิยม
รวมศูนย์
เป็นศูนย์
รวมศูนย์ใจ
ใช่
อืมอืม
ตั้งแต่อดีตการแต่ว่าไม่ได้รับการพัฒนาแล้วก็ผ่านมาเนี่ยมัน
รวมใจ
มันมันรกใช่ไหมฮะ
มองเห็นแล้วคือควรใช่มัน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 ไม่ได้ถูกปรับปรุง
โอเคครับ มันมันไม่ได้โอเคโอเคครับ
นะครับเราก็เลยบอกว่าเห็นความสำคัญของมันคือเราอยากจะให้มีการบูรณะเพิ่มเติม
ครับครับ
เพื่อที่ให้มันเป็น วัฒนธรรมเชิงการท่องเที่ยวเพราะว่าเป็นสิ่งที่
อืม
คน ผ่านไปผ่านมาอยู่ใกล้เมือง
พื้นที่ ครับครับ เข้าใจครับใช่
นะครับ แล้วก็ แล้วก็ถ้าคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะได้แวะเพราะจุดที่จอมพระเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งเพราะว่าความเป็นมาของปราสาทเนี่ย
โอเคได้ อืม ครับ
ก็เป็นที่น่าสนใจ
เราบูรณะไป ช่วงหนึ่งแล้วนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวทางสำนักคือเนื่องจากปีหก
ครับ
หก หกห้าเนี่ย เราไม่ได้งบประมาณเลย <laughs> ไม่มีไม่มีงบลงทุนเลยนะครับเพราะมันโดนตัดหมด ก็เลยเหลือแต่งบของสำนักเองก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะลองเอางบของเราเนี่ยมามามาเอาหินที่เหลือเนี่ยทดลองประกอบดูสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าที่เท่าที่ทราบข้อมูลเดิมเนี่ย เอ่อเหมือนกับว่าตอนที่ได้งบมาทำคราวที่แล้วเนี่ย เอ่อเหมือนกับงบมันมามันมันทำตามจำนวนเงินที่ได้นะครับมันก็เลยรู้สึกว่าเห็นเขาบอกมันมีหินเหลือเยอะ
เหลือเยอะเลยครับ
ใช่
เบื้องต้นนะครับวันนี้นะครับพี่น้องในชาวอำเภอจอมพระก็ได้มา ต้อนรับนะครับท่านผอ.ของกรมศิลปากรนะครับผอ.สำนักสิบนะครับของทางโคราชที่วันนี้ได้มาสำรวจพื้นที่ในเรื่องของปราสาทจอมพระนะครับซึ่ง พี่น้องประชาชนชาวอำเภอจอมพระเนี่ยให้ความสนใจเนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งที่ขาดการดูแลมาอย่างยาวนานนะครับวันนี้ก็เลยได้เชิญท่านผอ.สำนักครับมาลงพื้นที่เพื่อมาสำรวจว่า เหตุว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับจะถูกมาบูรณะอย่างไรแบบไหนนะครับเพราะว่าจะเป็นอีกหนึ่งแหล่งนะครับที่ ของพี่น้องชาวสุรินทร์นะครับจะได้มาเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกแหล่งหนึ่งครับ
เพราะปราสาทเก่าแก่นี้เป็นจุด ศูนย์รวมใจของชาวอำเภอจอมพระ แล้วก็เป็น ปราสาทที่ มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ สำหรับอำเภอจอมพระเราก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัด วัดเราเป็นวัดป่าจอมพระอยู่ในปราสาทเอออยู่อยู่ที่บริเวณปราสาทจอมพระ เป็นวัดเก่าแก่ วัด ของเรามีชื่อมีเสียงมาแต่นานครับก็ขอขอเรียนเชิญท่านที่ได้ผ่านไปผ่านมา มาแวะเยี่ยมมาแวะเที่ยวแล้วมาดูประวัติศาสตร์ของปราสาทอันนี้